เอาละครับผมนะครับคุณชายฟิวแล้วนั่นเองวันนี้อยู่ใน Minecraft Dragon Block C part ที่หกแล้ว อยู่ใน Freezer Saga เพิ่ง part ที่แล้วก็ชนะซาบอนไปได้ เอ้า ไม่ใช่ร่างสองอะต่อไป สงสัยเราจะฆ่ามันก่อนมันเปลี่ยนร่างสินะ โอเคไม่เป็นไรเอ้ยเดี๋ยวขอ mark แบบไว้หน่อย Freezer Sheep F R I E Z A ครับ ไอ พี สีม่วง ม่วง ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรากลับมา เราต้องพุ่งไปตรงนู้นเพื่อทำ quest ต่อ เพราะตรงนี้มันเป็น safe zone มัน summon ไม่ได้ อะไรมาให้ข้าเหรอ โอเค เจอไอ้แร่นี่พอดี เราขุดมา ขุดได้อีกสี่ครั้ง <laughs> จะพังแล้ว ออกนอก safe zone ยังวะ ออกแล้วมั้งไม่น่าไกลขนาดนี้ ไอ้จิ้งเหลน ตายแล้วเนื้อมา โอเค มาตรงนี้แหละ เราได้ไปปรับไอ้นี่มาแล้วนะ ความ ความแรงของระเบิด เล็กลงอีกหน่อย โอเคมา กองทัพกีนิว อือ มาเลย เข้ามาให้หมดแหละ ไคโอเคน อือ โอ้โห ควันก็ยัง <laughs> จบแล้ว เราไปเกิดที่นู่นสินะ โอ้แม่เจ้า เฮ้อ โอเค เรายังวิ่งออกอยู่ เซนจะลดลงสินะ ไม่เป็นไร ขอเกิดเลยได้ไหม เจ้าพิภพขอเกิดเลย <laughs> โอเค โอ้ย อือ ไป ฮึบ แพ้มันได้ยังไงเนี่ย เปิดมาก็ตายซะแล้วเหรอ เงียบ มีมาดิ เดี๋ยวกลับโลกไม่ได้ ฮึบ โอเค ลืมดูเลือดงั้นเหรอ สงสัยเราจะ มีพลังน้อยเกินไป ขอเพิ่มสักหน่อย อัพเลือด อัพเลือด เอาไปอัพเลือด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เท่าไหร่วะ ถ้าอัพบวกสิบ โอเค เท่านี้น่าจะพอ ขอเลือด ขอเลือด คอนหรือเปล่า อ่า บอดี้ ใช่ มีเลือด ขอเลือดสักสองพันได้ไหม <laughs> ไม่ได้เหรอ มันเอาอันนี้ติดมาด้วย ถ้าใส่ไว้ในตัว ไม่เป็นไร ไป ขอวาร์ปแล้วกัน โอเค ตรงนี้ ไดโนเสาร์ยังจะตีโดนอีกเนาะ ปึ๊บ โอเคหลุดแล้ว แต่ตรงนี้ถ้าเราใช้ skill พลาดมาโดนแล้วก็ เสียแต้มแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องตรงนี้ มา แต่ก่อนอื่น ไม่เอาไคโอแล้ว ปิดแม่ง ซูเปอร์ไซย่าไปเลย อือ มา summon มา ฮ่อ
I call upon the trees and the water, the sun, the moon and the stars,
<laughs>
the plants and the animals, all living things.
เท่าไหร่วะเรียกมันเท่าไหร่กัน
Let me share your power.
พันกว่าทั้งนั้นเลย สองพันก็มี อือ เอาไป เท่านี้ก่อน แล้วมา มาต่อยตัวตัวเนี่ย ไหนคีนิว อือ เออ เออ โอ้ยลอย ไปไหนละ ล้างคลื่นเตา นี่แน่ โอ้ย มากันเยอะเหลือเกิน <laughs> มีแต่วิธีนี้ที่ทำให้รอด ต้องเป็นซูเปอร์ไซย่าเท่านั้น ใช้หมัดไคโอไม่ได้ เพราะ ตายแน่นอน เลือดมันลดเยอะมาก เออ โอเค พังพอดีก็ ไว้เท่านี้ มา ต่อไปเลย ฟรีเซอร์ ฟรีเซอร์งั้นเหรอ ขอที่โล่งๆ ตรงนู้นแล้วกัน อย่างนี้ได้เป็นบ้านอีก ลูกน้องแม่ง โดนลุมอย่างเยอะ อ่า จิ้มจุดต่อ เพื่อที่จะให้สู้แบบฟรีเซอร์ได้อย่างสูสี พึบพึบพึบ รู้แล้วว่าทำไมพลังมันเบา ไอ้ที่ปล่อยไปอะ คือใช้แต้ม ที พี สร้างน้อย คือ มันคือปล่อยได้สิบแค่สิบเปอร์เซ็นต์อะ สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะตอนนั้น ที พี ไม่พอ แต่นี่ ที พี มีถึงสามหมื่นยังไงล่ะ เวลาสร้างใหม่ อืออือ อ่าขามีห้ามีห้า คูณสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ระเบิดได้ด้วย เป็นสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ เห็นปะ อันนี้ อันนี้ อ่า อย่างเงี้ย แล้วก็ ขอบาเลตสักหน่อย บาเลตสีธรรมดา ร้อยระเบิดได้ โอเค ตั้งชื่อว่า อะไรดี <laughs> คิดไม่ออกว่ะ อ่า บานาน่า แคท ช่างมันเถอะ มันไม่มีเสียงใช่ไหม เนี่ย มันแค่ปล่อยไป เป็นเสียงนี้เฉยๆ มาเลยเจ้าฟรีเซอร์ อือ ขอเบ่งพลังหน่อย เฮ้ย ลืมอัพ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟรีเซอร์ขอเวลานอก ลืมอัพเลือด อัพสเต็งด้วย เอาไม่พอละ ไม่เป็นไร มาดิ หมดไคโอ สิบเท่า ใช่ไหมของคุณมันใช้กี่เท่าวะ ตอนสู้กับฟรีเซอร์ อือ โห สิบเท่ายังตีเข้าแค่สองร้อย ตัวเซียน อืม อ่า สู้ไม่ได้งั้นเหรอ อ่า ซูเปอร์ไซย่า อาเมอาเม เอ้ย ทำไมมันเด้งๆวะ ต้องวางพื้นนี่มา อ่า เอา เดี๋ยว อย่าพึ่ง ใจเย็น อย่าปล่อยระเบิดดิวะ โอ้ย อ่า อือ นี่แน่ ให้เจ้าให้เจ้า เสียงดังจิมจิม พลังเรามีถึงสิบเจ็ดล้าน แต่ฟรีเซอร์มันร้อยล้านไม่ใช่เหรอได้ข่าว ไปไหนแล้ว อยู่นี่ อือ อ่าชนะได้แล้ว เอ้ยเราลืมปิดด้วยบอลเกงกิ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องมาเถอะ อ่า โอเค ชนะฟรีเซอร์ได้แล้ว มี พี พี สี่พันเจ็ด ถ้าสำเร็จ quest จะได้เพิ่มไหม สี่พันแปด ได้มาร้อยหนึ่งเนี่ยนะ ขี้งกไปไหนว่าคนทำ mod ขอเยอะๆหน่อยดี อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย สักสองหมื่นอะไรอย่างนั้นอ่ะ <laughs> ไม่มันแอบ ปุ๊บปุ๊บ คลิปสอนตั้งค่าเคยสอนไปแล้วนะว่า ให้มัน กดแล้วได้เยอะยังไงให้มัน เพิ่มพลังของ ซูเปอร์ไซย่าของไคโอเคนยังไง ใช่สอนไปแล้วคลิปชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ อะไรสอนแก้หรือสอนแต่งอะไรสักอย่างเนี่ย โอเคมา ขอ อัพวิว ให้ร้อย ไม่ได้จริงดิ นี่ขอหน่อยเถอะ ใช้อย่างเยอะ อือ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  ปึ๊บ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  เมื่อกี้สามหมื่นใช่ไหม อันนี้สี่หมื่นไปเลย อือ โอเคพอดีเป๊ะ ไปได้เวลากลับโลกสักที หรือก็หา Dragonball ที่ดาวนี้ไม่เจอ แต่ขอลองระเบิดสักหน่อย
I call upon the trees and the water, the sun, the moon and the stars, the plants and the animals, all living things.
บอลเกงกิจะ แรงเท่าไหร่
Let me share your power.
จะเบิดแรงแค่ไหน อือ อุ้ย โอม โอ้โหภูเขาภูเขาหายไปแล้ว เหลืออยู่หน่อยนึงตรงนี้ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับบอลเกงกิ เอ้ยอย่ามาซ่าดิ เมื่อกี้บอลเกงกิฆ่ามันไม่ตายใช่ไหม น่าจะใช่แหละ โอ้ย เอ๊ะกลับโลกดีกว่า ไป เอิร์ธ ดาวเวจิต้าไม่น่าได้ไปนะ เอาอ๋อ เฮ้ยยานหายเอา <laughs> เข้า safe zone แล้วยานร่วงจริงดิ กลับบ้านดีกว่าบ้านก็อยู่ใกล้ teleport ทำไม อยู่ใกล้กับปิดหนึ่ง โถ่เอ้ย โอเค ครบวันใหม่แล้วเราก็ต้องไปขอถั่วเซียน สักนิดนึง ขอถั่วเซียนหน่อย โอเค แล้วเราก็ไปที่ หอคอยพระเจ้า ขอเรียน skill หน่อยนะ Potential Unlock นี่เองที่เราต้องการ ก็ Meditation เอาไว้ก่อนแล้วกัน แต่มี skill ที่เราอยากเรียนอยู่ ในนี้สอนไหมวะ ปิโกโลสอนไหม ไม่ใช่ คิฟิสคิ อันนี้ มีอีกนิดนึง จะไปเรียนท่า เอ๊ะน่าจะพอ พลังแม่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นั่นแหละ เอาเป็นว่าเป็นอย่างนี้แล้วกัน Full Battle Point นี่ skill ที่เราจะเรียนคือไม่ใช่ไม่ใช่ คาเมฮาเมฮา แล้วก็ Ki Infuse สำหรับเบจิต้าก็เป็น Big Bang Attack แล้วก็ Final Flash ก็เรียน Dash อ้าว เอ็ม เอ็น ดี ไม่พอซะงั้น จบละเอาไว้ก่อนละกัน โอ้อัพไม่ได้สินะ ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้ skill ใหม่มานะ จัดนิดนึง โอเค อันนี้ก็ พลังขึ้น <laughs> พลังขึ้นต่อของจริง ก็จะมีเสียงอย่างนี้ อ่ะ
Big Bang Attack!
โอเค ประมาณนี้ Final Flash มันชาร์จนานไปหน่อย เอาไว้ใช้เพื่อความเท่เฉยๆสำหรับ Final Flash มาเออ ลืมสอนวิธีแปลงร่างเป็น Super Saiyan God นะเราก็แค่เดินมาตรงนี้ จะมาอยู่เอาหน้าจุ่มเบจิต้าไว้ แล้วก็กด G ได้ป่าวะ หรือว่าต้องอัพเยอะกว่านี้ เอ้ย ได้จริงด้วย <laughs> ได้เลย Super Saiyan God ตัว แป๊บหนึ่งตั้งค่าผิด อ่า อะไรว่า อันนี้ โอเค แล้วก็ save ตอนนั้นน่าจะลืม save ไปสินะ นี่ก็จะเหลือแค่ออร่าของ God เท่านั้น ในออร่าทีดีที่มันไม่ค่อยสวยก็ออกไป ประมาณนี้กลับร่างดีกว่า <laughs> เอาไปโชว์เฉยๆ ยังไม่ใช้ตอนนี้หรอก เอ๊ะ แต่ถ้าเราแปลงร่างตรงนี้จะเป็นยังไง ก็เป็นซูเปอร์ไซย่า ก็เป็นซูเปอร์ไซย่าธรรมดา ที่มีพลังสามสิบหกล้านเหรอ อ่า อ่า เอาเป็นว่าไว้เท่านี้แล้วกัน เอาเป็นว่าขออัดแค่ part ละสิบห้านาที เกินนิดหน่อย นะนะ เพราะจะได้ลงทุกวันได้ เดี๋ยวก็จะได้ไปอัดอีกคลิปหนึ่งเป็นสามคลิป วันนี้อัดสามคลิปเลย เพื่อไม่ให้ <laughs> มีช่องว่าง ต้องเผื่อไว้ก่อน เพราะคลิปหมด วันนี้เพิ่งลงคลิปที่ ตอนที่สี่ไปนะ เลยมาอัดเพิ่มสามให้มันลงได้เผื่ออีกสามวัน เฮ้ย วันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย part หน้าจะทำอะไร รอลุ้นกันได้ yeah.